ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับของช่องเจ๊นางนำโชคทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 14 ศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม 2566 นะคะ ซึ่งเป็นมื้อที่หวยลาวพัฒนาออกมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะ หลายท่านหลายคนก็ถ่าแอดแต่มื้อคืนนี้ว่า แอดใส่ว่าคือสิปล่อยตอนแลงตอนเย็นของวันที่ 13 ท่านผู้ชมขา ขออภัย กลับค่ำค่ะท่านผู้ชมขา ไปแข่งโครงงานอยู่นครพนมกลับมาค่ำ ไปส่งลูกๆ ซั่วสิฮอดบ้าน เจ้าของซั่วสิฮอดบ้านค่ำ ก็เลยเมื่อย กลับมาก็มาอาบน้ำพักผ่อนทบทวนตัวเลขแหน่นิดหน่อยนะคะ เทิงฮานอยเทิงลาวนะคะ ว่าอาจารย์ส่งมาตัวใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดที่แล้วท่านผู้ชมขา งวดที่แล้วหลายท่านหลายคนที่ติดตามอาจารย์ลับ อาจารย์ลับก็แตกนะคะ ตัวกลับเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ ตัวกลับเช่นเคย อาจารย์บอกว่าเน้นสุดๆ ก็แม่นอีหลีค่ะท่านผู้ชมขา ผลที่ออกคือออก 034 เลขล่าง 10 นะคะ เลขล่าง 10 นะคะ เลขล่าง 10 สำหรับงวดนี้ อาจารย์ก็ให้มาเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ ให้มาเช่นเคย เลขบ่หลายตัวเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขบ่หลายตัว เพิ่นก็เลยกลับให้พร้อมเลยนะคะ เพิ่นก็เลยกลับให้พร้อมเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าตัวใด ดูด้วยกันเลยค่ะว่าตัวไหนเนาะค่ะเนาะ เอานี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปตัวเลขแนวทางของอาจารย์ลับ พ่วงท้ายด้วยตัวเลขแนวทางของแต่ละสำนักพร้อมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเอาลงเดี่ยว แอดย้านบ่มีเวลา นอกจากของพ่อพรหม ของพ่อพรหมหลังจากแล้วคลิปนี้เดี๋ยวสิโทรหาพ่อพรหมกับของลุงหมานอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ลับ อาจารย์ลับให้มามี 7007 0880 0990 0550 กันพลาด 00 ไปนำ เพิ่นว่า กันพลาด 00 ไปนำ ตัวเลขแนวทางที่อาจารย์ให้มานี่ ท่านผู้ชมอย่าลืมเน้นล่างกันบน กันไว้นำเนาะค่ะเนาะ เน้นล่างกันบน เอาแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลย หลายท่านหลายคนที่โอนมาเฮ็ดบุญกับแอดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดน่าจะได้ใส่บาตรมื้ออื่นวันเสาร์นะคะ มื้อนี้ถ้าทันระหว่างทางที่ไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวแอดจะใส่บาตรวัดใดวัดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าทันนะคะท่านผู้ชมค่ะ สิพยายามไปแต่เช้า หลังจากที่อัดคลิปแล้วก็เดินทางไปเฮ็ดงาน แล้วก็ทางผ่านก็สิมีวัดที่ให้ใส่บาตรหลายวัดถ้าทันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดจะใส่บาตรเพื่อท่านผู้ชม เพราะว่าหลายท่านหลายคนเฮ็ดบุญนำแอดมีประมาณสองสามคนนี่แหละค่ะ ที่เพิ่นโอนมาก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ที่เฮ็ดบุญต่อยอด ต่อยอดบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นผลพ่วงให้เฮาต่อโชคไปเรื่อยๆ เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดจะไปทำบุญเพื่อท่านผู้ชมนำพร้อมนะคะ มื้อแลงเฮาจะได้มีโชค 2 ทุ่มครึ่ง ต่อไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอแล้วก็ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางสำนักอื่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคลิปนี้แอดจะเอาเลขอาจารย์ลับเป็นหลัก เลขอาจารย์ลับเป็นหลักเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของอาจารย์ FC ขอนแก่น FC ขอนแก่นท่านผู้ชม ตัวเลขแนวทางคือกันมีตัวใด นี่ค่ะ ชนอาจารย์ลับ เอาท่านผู้ชม ตัวเลขแนวทางของ FC ขอนแก่นบนล่าง 0 กับ 6 บนล่าง 0 กับ 6 หลัก 10 ของเพิ่นคือ 5 6 7 หลักหน่วย 2 1 0 เพิ่นจับคู่ให้มี 52 51 50 เอา 50 กะชน นี่ ชนอาจารย์ลับ 60 เอ้ย 62 61 60 72 71 70 ชนอาจารย์ลับสองโตคือ 50 กับ 70 เนาะค่ะเนาะ 50 กับ 70 เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เถอะมึง แคปหน้าจอไว้ดูเลยค่ะ มาต่อไป ของพ่อพรหมยังบ่ทันได้โทร เดี๋ยวโทรหาพ่อพรหมอีกเทื่อหนึ่ง ของเจ๊นางค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของเจ๊นางถึงแม้ว่าสิบ่หน่อยโตหลายโต คือแอดบ่ตัด ตัดแต่บ่เอาออก เอาไว้ถ่ายท่านผู้ชมในเมืองเบิดนี้เลย นี่คือเต็มชุด แต่ว่าตัวที่เน้นมี 83 30 31 36 37 ตัวเน้น ตัวรองเน้นก็ 48 43 32 เนาะค่ะเนาะ นี่คือรองเน้น ถ้าเบิ้ล ถ้าคิดว่าสิเบิ้ลก็สิมี 88 44 33 22 หลักร้อยงวดนี้ของแอด 0 ก็ตรงกับของอาจารย์ลับอยู่ อาจารย์ลับก็ติด 0 เนาะค่ะเนาะ เลขชุดสามตัวนะคะ แอดให้มา 083 030 031 นี่แอดเน้น 036 037 เลขชุดสี่ตัว 7083 7030 7031 เน้น 7036 7037 มีประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีประมาณนี้นะคะ นี่คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของมื้อนี้ ซึ่งคลิปนี้ เดี๋ยวแอดมันก่อน คลิปนี้สิมีตัวเลขแนวทางอาจารย์ลับ อาจารย์ลับเป็นหลัก แล้วก็พ่วงไปด้วย FC ขอนแก่น แล้วก็ของเจ๊นางนำโชคเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาคักๆ อีกเทื่อหนึ่ง ของเจ๊นางงวดที่แล้วก็เข้าตัวรูดตัววิ่ง ตัวรูดตัววิ่งเที่ยวนี้ให้ 3 4 8 นะคะ ให้ 3 4 8 เน้นตัวใดแอดเน้น 3 เน้น 3 นะคะ เที่ยวที่แล้วเข้า 10 ตรงๆ แล้วก็เข้าตัวรูดตัววิ่งคือ 1 แล้วก็เข้าหลักร้อย 0 งวดนี้สิเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ 2 ทุ่มครึ่งรู้ผลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณา นำไปเฮ็ดการบ้าน เบิดมื้อของมื้อนี้เฮ็ดการบ้านไว้เลย จะได้มีเฮพร้อมกัน หลายท่านหลายคนว่าแอดตัด 01 10 ออก บ่ต้องตัดค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่ต้องตัดนะคะ ตัวเลขที่ชนหมู่ก็มี นี่ค่ะ 00 บ่ชนไผแต่ละว่าระวัง 00 บ่ชนไผแต่ระวัง ระวังนะคะท่านผู้ชมค่ะ บ่แน่นอนนะคะ ตัวเลขแนวทางมันของบ่มีฮาก บ่แน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เน้นล่างกันบน ซื้อไว้เลย มีแค่ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีเลขเก้าตัวนะคะ เลขเก้าตัวแค่นี้นะคะ เอา ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกคนมีโชคกับแนวทางที่แอดได้เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม 2 ทุ่มครึ่งเจอกัน เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ